นี้นะคะพามาดูโอป้าแกฉีดฮอร์โมนต้นลูกพีชนะคะ อันนี้ฉีดฮอร์โมนต้นลูกพีชนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้นลูกพีชหรือต้นโพกสุหง่าเกาหลีนะคะ ก็จะฉีดฮอร์โมนบำรุงลูกนะคะ ฉีดฮอร์โมนบำรุงลูก เครื่องฉีดนั่งขับนะคะ เครื่องฉีดนั่งขับเลยจ้ะ แบบนี้เลยนะคะนั่งขับ สะดวกนะคะ สะดวกทำสวนเกาหลีสะดวกสบายใช้แต่เครื่องจักรนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นลูกพีชก็ประมาณนี้นะคะเอาลูกพีชก็ลูกประมาณนี้นะคะ ลูกพีชก็ลูกประมาณนี้ สลัดสวยมากค่ะ มีใครอยากได้สลัดไหมคะ สลัดสวยๆเก็บสดๆจากสวนนะคะ สลัดสวยๆเก็บสดๆจากสวนนะคะ ขายให้ถูกๆไปเลยจ้ะ กะเพราก็มีนะคะกะเพราก็มีนะคะ ตอนนี้กะเพราสวยมากเลยค่ะ กะเพราก็มีนะคะ แล้วก็สลัดนะคะ สลัดก็มีนะคะ ใครนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสวนนะคะโอป้ามาฉีดฮอร์โมนลูกพีชนะคะ สวยมาก ค่ะหมิวจะพามาทำฉับเชเกาหลีนะคะ นี่นะคะ ฉับเชเกาหลี หรือยำวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ เราก็จะเนี่ยนะคะยำวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ ฉับเชเกาหลีหมิวก็จะพาเอาเส้นนะคะ เส้นไปลวกนะคะ เส้นลวก น้ำเดือดๆแล้วเอาเส้นไปลวกก่อนนะคะ ฉับเชนี้นะคะ หอมหัวใหญ่เอามาจากสวนค่ะ ดูเอามาจากสวนนะคะ อยากกินอะไรก็ปลูกนะคะ นี่หอมหัวใหญ่นะคะ พอเราลวกเส้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาล้างนะคะ ล้างให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่นะคะ เราต้องหมั่นเช็คดูเส้นนะคะ อันนี้เส้นมันติดกันเนาะมันจะแข็งๆนะคะ เราต้องหมั่นชิมอันนี้ได้แล้วนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ เส้นอันนี้เป็นเส้น วุ้นเส้นเกาหลีนะคะ ถ้าเป็นแข็งๆแบบนี้เราก็จะคัดออกนะ เวลามันแข็ง อันนี้มันติดกันมันแข็งนะคะ สังเกตดูง่ายๆนะคะ ถ้ามัน เส้นกำลังเส้นกินได้ก็มันจะเป็นใสๆนะคะ ถ้ามันเส้นแบบเนี้ย ถ้ามันเป็นเส้นแบบยังเป็นขุ่นๆแบบนี้ก็คือมันแข็งอยู่นะคะ หรือเราก็ชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ ชิมดูก่อนเวลาเช็ค เส้นนะคะ เราก็ชิมดูก่อนก็ได้ นี่นะคะ อันนี้มิวก็จะเอาออกนะคะ เพราะมันแข็ง นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หมิวก็จะมาทำฉับเชนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีต้นหอมแครอท แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วหมิวก็จะใส่พริกไปเล็กน้อยนะคะ ส่วนมากมันจะมีผักขมด้วยนะคะ ผักขมเกาหลีแต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ เราใส่แค่นี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มหั่นกันเลยจ้ะคนเกาหลีใต้ ฆ่าตัวตายเยอะก็คือประเทศเขาแบบว่าการแข่งขันสูง ประเทศเกาหลีนะคะ อยากจะบอกว่าไม่มีทรัพยากรเลยค่ะ ไม่มีทรัพยากรทางธรรมชาติเลย เขาบ้านเมืองเขามีแต่ภูเขานะคะ ภูเขาก็ไม่ใช่ว่ามีทองมีแร่มีธาตุนะคะ ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติมีแต่คนนะคะ เขาก็เลยต้องพัฒนาคน คนก็เลยต้องเก่ง คนเกาหลีก็เลยต้องเก่ง เพราะบ้านเมืองเขาไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเหมือนไทยนะ ไทยเนี่ยพืชผลธัญญาหารผลไม้ผักเนี่ยมีกินตลอดปีนะคะ แต่เกาหลีหน้าหนาวนี่ก็คือลำบากมาก สมัยก่อนหน้าหนาวเกาหลีลำบากมาก แต่จะปัจจุบันหน้าหนาวเกาหลีก็คือผักแพงกว่าเนื้อกว่าหมูนะคะ เพราะว่า มันเป็นเฮาเนาะเฮาแล้วเราก็ต้องใส่แก๊สใส่อะไรให้มันปรับความร้อนนะให้มันอุ่น มันก็มีค่าใช้จ่ายมันก็เลยแพงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา บ้านเมืองเขาก็คือไม่มีทรัพยากรทางธรรมชาติ เขามีแต่คนเขาเลยต้องพัฒนาคนนะคะ คนเขาก็เลยต้องเก่ง เก่งแล้วก็ต้องแข่งขันกัน คนเกาหลีส่วนใหญ่นะคะ บางคนส่วน ถ้า100%ก็ประมาณ 70-80%นะคะ เห็นแก่ตัวนะคะ ก็คือบ้านเขาจะสอนให้เอาตัวรอด เขาจะสอนให้เอาตัวรอด ไม่เป็นภาระให้คนอื่น ทำยังไงก็ได้ให้คุณเอาตัวรอด เขาสอนให้เก่ง เขาสอนให้เอาตัวรอดอยู่ให้เป็น ประเทศนี้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเก่ง บางคนก็แอบเห็นแก่ตัว ไม่เหมือนคนไทยนะ เนี่ยมิวเคยเจอเหตุการณ์หนึ่ง มิวเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งก็คือ ตอนนั้นหมิวไปกินหมูย่างนอกบ้านเนาะ แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนึงเดินทางเปลี่ยวๆประมาณ6 โมงเย็นเนาะ มันเป็นทางขึ้นเขาเปลี่ยวๆนะ ไม่ค่อยมีรถนะ แล้วเห็นผู้หญิงคนนึงแกเดินเดินเดินอยู่ แล้วหมิวก็เลยถามโอป้าว่าโอป้าทำไมไม่หยุดถามเขาว่าเขาจะไปไหน เกาหลีบอกว่าไม่เขาไม่สนใจเรื่องของคนอื่น เกาหลีไม่สนใจเรื่องของคนอื่นนะคะ แล้วแต่คุณจะไปไหนมาไหน แต่คนไทยเนี่ย ถ้าเห็นแบบว่าเดินคนเดียวเปลี่ยวๆประมาณ6 โมงเย็นอย่างเงี้ย จะถามนะ ไปไหน ไปส่งไหม คนไทยนะนิสัยคนไทยใจดีมาก แต่เกาหลีเขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเลยนะคะ เกาหลีเขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเลย เผลอๆก็เป็นเส้นบางๆเห็นแก่ตัว เป็นเส้นบางๆเห็นแก่ตัว แต่มันก็มีข้อดีและข้อเสียนะคะ มีทางสว่างย่อมมีทางมืด มีทางมืดก็ต้อง มีทางสว่างก็เหมือนทุกคนย่อมมีเหรียญสองด้านนะคะ มีด้านสว่างก็ต้องมีด้านมืดนะคะ ไม่มีใครดี100%ไม่มีใครชั่ว100%นะคะ อยากจะบอกไว้นี่นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเห็ดหอมนะคะ มีต้นหอมนะคะ หอมหัวใหญ่แครอทนะคะ แล้วก็หมิวจะใส่พริกไปเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกไม่เยอะนะคะ ใส่พริกไม่เยอะ เราก็ใส่แค่นี้นะคะ ถ้ามีผักขม ผักขมก็เป็นพระเอกนะคะ แต่ ผักขมก็ส่วนมากเขาจะใส่ฉับเชนะคะ แต่หมิววันนี้หมิวไม่มีเนาะหมิวก็ใส่แค่ตามนี้แหละค่ะ ใส่ตามที่เรามีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆก็ใส่เท่าที่เรามีนะคะหมิวเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะหมิวก็จะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ก็คือเส้นนะคะ เส้นอันนี้เส้นนะคะ เหนียวนุ่มมากเลยค่ะวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ ชับเชวันนี้จะทำชับเชนะคะ ใส่วุ้นเส้นเกาหลีลงไปนะคะนี่ แล้วก็ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ต้นหอม ลงไปค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไป แครอทลงไปนะคะ แครอทลงไป อันนี้เห็ดหอมเราต้องเอาไปผัดก่อนนะคะเราต้องไปผัดให้มันสุกก่อนนะคะ พอใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมสับ ใส่กระเทียมสับลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลน้ำมันงาคันจังนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล ลงไป น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาเขย่าก่อน น้ำมันงา ต่อด้วยคันจังนะคะ คันจัง คันจังคือพระเอกของชับเชเลยค่ะ จะมีรสหอมเค็มๆ มัน อร่อยอร่อยกลมกล่อมนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเพื่อความกลมกล่อม หมิวก็ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ถ้าใครมีเนื้อหมูเนื้อวัวก็สามารถเอาใส่ได้นะคะหมิวลืมนะหมิวลืมใส่เนื้อวัว ผัดเนื้อวัวใส่ก็ได้นะคะ เพื่อความอร่อย เราก็ชิมดูนะคะ รสปากของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จืด นิดนึงเติมคันจังลงไปนิดนึง มิวติดหวานเนาะ 먹어요, 엄마. 지금 이거 먹고 어때? 어때? 괜찮? นะคะจัดใส่จานโรยด้วยน้ำตาลนะคะโรยด้วยงานะคะ เนี่ยแม่ยายแกก็ดูอยู่ เนื้อหันอูนะคะเนื้อหันอู เนื้อสร้างชาตินะคะ ชิม ก็ประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็น นี่นะคะ ลูกไผ่นั่งกินแม่ย่าทาเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย เปรี้ยว บอกยากว่ากับผู้เฒ่า บอกให้เศร้า <laughs> อย่างแล้วก็บ่เศร้าอย่าง โอ้ฉันจะเพพูด
엄마 먹으라고, 엄마 먹으라고. 아, 진짜로. 안 먹는다니까 자꾸 날 주면 어떡하라는 거야, 지금.
แม่ก็อยากให้ลูกกินลูกก็อิ่มแล้ว นี่ล่ะเนี่ย
음.
จะเปรี้ยวๆนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆสดชื่น สดชื่น แตงโม 7 กิโล ลูกละ7 กิโลนะคะ 20,000 อันนี้9 กิโล <gasps> แตงโมเกาหลีลูกละ9 กิโลนะคะ 28,000 98,000นะคะ ลูกแพร 10,000 เห็ดนะคะ เห็ดหอม มาซื้อของเข้าบ้านนะคะ ซื้อของเข้าบ้าน เพราะว่า เอาไปทำพันชันหรือเครื่องเคียงเกาหลีนะจ๊ะ ก็